วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์คุณหญิงนะครับ ว่าจะมาช็อป supercar ซะหน่อยแม่เจ้า เมื่อวานผมดูคลิปนะครับ ไม่ใช่คลิปรูปภาพแล้วกันเพราะว่าที่เต็นท์คุณหญิงนี่อากูผมเอง เห็นรูปใน Facebook แล้วว่ามี supercar เข้ามาล็อตใหญ่นะครับ สังเกตว่าข้างหลังนี่รวมๆกันนี่ประมาณร้อยล้านได้นะครับ มาแบบวันเดียวเลยวันนี้ว่าแม่ว่าจะมาถอยกลับบ้านสักคันสองคัน โอ้โห คันแรกเนี่ยนะครับ คันนี้คือ maclaren นะครับ maclaren จริงๆ คันนี้ถ้าเกิดใครเคยเห็นเฉียวๆในคลิปผมเคยถ่ายไว้นานแล้วนะครับ เจ็ดสองศูนย์ เอส อ่า อย่างหล่อเลย แล้วมาดูคันข้างๆเนี่ยนะครับ bmw นะครับ ไอ แปด คันนี้ความเฟี้ยวคือเปิดเหม่งเป็น roadster ด้วยนะครับ โอ้โห ทำเป็นเล่นไป ดูภายในนะ ภายในนี่อย่างหล่อเลยนะครับ ด้วยความที่ ไอ แปด นี่เป็นรถกึ่งไฟฟ้า เขาเรียกว่าไฮบริด plug-in hybrid ยุคแรกของ bmw เลยดีกว่า แต่ถือว่าหล่อขั้นเทพ หล่อขั้นเทพ พอมันเป็น roadster นี่มันหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้ มาดูต่อนะครับ คันนี้ Ferrari นะครับ สี่แปดแปด จี ที บี โคตรหล่อ หล่อขั้นเทพ ดูท้ายหน่อย ดูท้ายหน่อย แม่เจ้า โอ้ ผมชอบอย่างหนึ่งคือเนี่ย ความเป็น supercar มันต้องแบบนี้นะ เห็นเครื่องนะ แล้วแบบเป็นกระจกเห็นเครื่องนี่มันสวยนะ สี่แปดแปด นะมาดูคันต่อมานะครับ Lamborghini นะครับ Huracan Evo นี่มันโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนี่ <laughs> โมเดลล่าสุดเลยนะครับ เปิดประทุนด้วย เปิดประทุนด้วยนะครับ เปิดเหม่ง ภายใน Lambo นี่มันมีความล้ำนะ แหมเป็นจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับ ดูมุม ทางเต็นท์คุณหญิงนี่เขาจอดเป็นนาฬิกานะ บินโดรนอยู่ด้านบนแล้วมอง เดี๋ยวลองดูภาพ insert สวยๆจากทางเต็นท์คุณหญิงทีแล้วกันผมมาดูรถเฉยๆ โอ้ Bentley คันนี้น่าขับเว้ยนี่รุ่นอะไรวะ เคยเห็นเป็นบุญตาแค่ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สอง เห็นบนถนนบอกรถอะไรวะไม่โคตรสวยเลย Bentley คันอย่างอะคันเบลเลอร์เลยนะครับ แต่ไม่รู้จักชื่อรุ่นเหมือนกัน เราผมยังไปไม่ถึงนะครับ แม่เจ้า หล่ออลังการมาก หล่ออลังการมาก นี่ เวลาเปิดประตูมันก็จะหล่อๆแบบนี้นะครับ แม่เจ้า ประตูปีกนก เวอร์วังอลังการดีจริงๆ
เอาแท็กเสร็จยังเนี่ยเฮ้ยจะไปแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้แท็กนะครับ ว่าจะมาถ่ายให้เขาพาดูหน่อยปรากฏว่าวันนี้ยุ่งมากเลยด้วยความที่ รถก็จะขายนะครับ แล้วก็ถ่ายก็จะถ่ายนะครับ <laughs> ระหว่างถ่ายทำนี่ ไอ แปด สีส้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ที่นี่นี่ขายโหด ขายรถ ขายรถโหดมันแจกฟรีนะครับ <laughs> ที่เต็นท์คุณหญิงนะครับ เรามาดูคันที่เหลือดีกว่า แม่เสียดายจริงๆเลยผมว่าจะมาถอยสักคันสองคันนะครับ ปรากฏว่าไม่ทันแล้วทางเต็นท์คุณหญิงเขาบอกว่าข้างหลังที่เห็นจอดๆอยู่นี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ช้าไปแค่ ครึ่งวันเองช้าไปแค่ครึ่งวันเองนะครับ ไม่งั้นนี่จะเอาไปจอดเป็นเพื่อน อาร์ เอส โฟร์ แล้วนะทำเป็นพูดไปเดี๋ยวรอหยอดกระปุกอีกสักพักนะครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆข้างหลังนะครับ มันเหมือนเป็นฝันที่สำหรับผมยังไกลอยู่ เดี๋ยวเอาไว้สักวันหนึ่งแหละ สักวันหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าแหละ สักวันนะครับ เราตั้งเป้าไว้แล้ว <laughs> โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนั้นกันนะครับ ก็พามาชมแบบผิวเผินนะ จริงๆ ตอนแรกว่าจะขับรถเล่นแบบแวะมาดูเฉยๆนะว่าเอ้ย เห็นคุณหญิงเมื่อวานลงรูปนะอ่ะน้องน้องผมที่เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกัน เห็นว่ารถเพิ่งเข้ามาลงในเฟซผมก็ขอเข้ามาดูหน่อยดีกว่า ติดกล้องมาก็ถ่ายให้ดูขำๆแล้วกัน วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ว่าจะคุยกับแท็กแท็กเขายุ่งมากเลย ก็โดยประมาณแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ